เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับเนี่ยประชุมตอนเช้าเนี่ยแล้วก็แถลงข่าวนะ พรรคเพื่อไทยแถลงข่าวว่าเราเนี่ยไม่เอาก้าวไกล ให้ก้าวไกลเสียสละเป็นฝ่ายค้านอะไรก็พูดตรงๆครับนักเลงหน่อย การเลือกตั้งตรงไปตรงมา มันไม่ใช่การเล่นไพ่หรือเขย่าไฮโล นะถ้าเล่นไพ่มันอาจจะต้องแบบไม่ต้องตรงไปตรงมา มันต้องมีเล่ห์มีเหลี่ยมแต่คุณจะมาใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมกับประชาชนไม่ได้พรรคเพื่อไทยด้วยความเคารพนะผมก็มีเพื่อนเป็นสสพรรคเพื่อไทยหลายคนบอกไปเลย ว่าคุณไม่เอาก้าวไกลแล้ว คุณจะมากระมิดกระเมียนอยู่ทำไมนะปล่อยข่าวลือให้คนนั้นปล่อยข่าวลือเอาข่าวลือให้คนนั้นพูดทียืมปากคนนั้นยืมปากคนนี้ยืมปากสวยืมปากภูมิใจไทยยืมปากพรรคนั้นพรรคนี้ คุณพูดเองเลย ประกาศให้ชัดสวพรรคพวกคุณยังบอกเลยเพื่อไทยประกาศให้ชัดว่าไม่เอาก้าวไกลประกาศเลยครับ ประกาศมาเลยวันนี้ตอนเช้าเนี่ยประชุมแล้วประกาศเลยว่าเอาไม่เอา นะ ประกาศให้ชัดว่าไม่เอาจะได้จบ นะแล้วเสร็จแล้วจะไปจับมือกับสองลุงอะไรก็ว่าไป นะครับประชาชนก็ได้รู้ เอาชัดๆเลยไม่ใช่ ทำอะไรลับลมคมในต่างๆปล่อยข่าวลือมันไม่เป็นธรรมกับพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลถ้าเกิดคุณประกาศชัด เขาก็ได้ดำเนินการทางการเมืองต่อไปจริงไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับจุกรูจุกรู จุกรูจุกรูนะครับตรงๆเลย อย่ามามีเล่ห์เหลี่ยมกับประชาชนพี่น้องครับ นะเอาตรงไปตรงมาเลยหมาบ้านผมเนี่ยผมเลี้ยงไว้เนี่ยไอ้เฮงไอ้ไรเนี่ยตอนเนี้ยผมขึ้นที่ Facebook แล้วก็ขึ้นที่ เลียวเนี่ย นะขึ้นนะครับ หมามันยังซื่อสัตย์เลยนะครับ มันตรงไปตรงมานะผมเชื่อว่านักการเมืองเนี่ย น่าจะซื่อสัตย์กว่าหมานะแต่ไม่ใช่ว่าหมาดีกว่านักการเมืองนะผมไม่อยากนะตรงไปตรงมาครับ นะครับแล้วผมเชื่อว่าเจ้าของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาได้วางบทไว้เรียบร้อยแล้วว่าสุดท้าย ลุงป้อมเป็นนายกหรือเปล่าเพราะพฤติกรรมที่มันแสดงออกมาเนี่ยผมไม่ใช่นักพยากรณ์ไม่ใช่หมอดูไม่ใช่มีข่าววงในแต่ผมดูแล้วพฤติกรรมเหมือนว่าเจ้าของพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะได้วาง storyboard หรือวางเรื่องราวไว้แล้วว่านะเป็นผู้กำกับการแสดงว่าให้พรรคเพื่อไทยทำแบบนั้นแบบนี้ไปแต่ เขาเขียนจุดจบไปเรียบร้อยแล้วสุดท้ายพรรคเพื่อไทยจับมือกับสองลุงแล้วก็ลุงป้อมเป็นนายก พรรคเพื่อไทยร่วมรัฐบาลหลักก้าวไกลไปอยู่ฝ่ายค้านเพราะดูแล้วเนี่ยมันดูออกผมบอกแล้วว่า กลเกมทางการเมืองของพรรคการเมืองเก่าๆเดิมๆแบบเพื่อไทยพวกคณะพวกยึดอำนาจทำเหมือนเดิม นะเดาได้ไม่ยาก ก็สุดท้ายเนี่ยไม่ต้องอะไรแล้วนักข่าวดังๆหลายๆคนเนี่ย ผู้สื่อข่าวสายการเมืองเขารู้เลยเขาเขียนตอนจบไปเรียบร้อยแล้วหลักก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทยไปรวมตัวกับอนุทินไปรวมตัวกับสองลุงดูแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนมองดูแล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยนะครับถ้าคุณจะจับมือกับสองลุงคุณก็บอกตรงๆไปแค่นั้นจบจริงไหมครับ นะ แค่นั้นแหละ นะครับ นะแล้วก็ผมก็ชอบพรรคก้าวไกลอยู่อย่างหนึ่งเป็นพรรคการเมืองของคนรุ่นใหม่ตรงไปตรงมา อุดมการณ์ชัดเจนนโยบายชัดเจนไม่หักหลังประชาชนอันนี้คือสำคัญนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเปิดการมองเห็นครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นพี่เด นะครับใครจะเอาคลิปของพี่เดไปเผยแพร่ก็เต็มที่เลยนะเพราะว่าถือเป็นการจุดไฟจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้กับประชาชนได้เห็นธาตุแท้ของการเมือง ธาตุแท้ของนักการเมืองที่เราเลือกมา พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ฐานประชาชนมันเหมือนกันทับซ้อนกัน เพียงแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนสีแดง พรรคก้าวไกลสีส้มและผมเชื่อนะครับตอนนี้ เสื้อแดงทั้งหลายเนี่ยเขามองดูแล้วว่าไอ้ที่เขาเลือกเพื่อไทยมาถ้าสมมุติวันนี้มีการหักหลังประชาชนสมมุติ มีการหักหลังประชาชนเสื้อแดงทั้งหมด คนที่เลือกเพื่อไทยทั้งหมดก็จะไปเลือกก้าวไกล นะและผมดูแล้วเนี่ย สมัยหน้าเพื่อไทยอาจสูญพันธุ์เหมือนพรรคเก่าแก่บางพรรค นะที่ไปหาเสียงมาแล้วเราจะไม่จับมือกับพลเอกประยุทธ์แต่หลังจากนั้นเปลี่ยนหัวหน้าพรรค และเข้าร่วมรัฐบาลจับมือกับพลเอกประยุทธ์ นะปรากฏเป็นไงฮะ สูญพันธุ์ในกรุงเทพปี62สูญพันธุ์ในกรุงเทพปี66ภาคใต้ก็ลดลงคะแนนเสียงก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยให้ดูพรรคเก่าแก่บางพรรคสูญพันธุ์มา2 ครั้งแล้วในกรุงเทพ และพอประชาชนไม่เชื่อว่าคุณเป็นพรรคการเมืองที่ไม่รักษาคำพูด ประชาชนจะจำได้ นะตั้งแต่ปี62ก็จำได้ว่าคุณไม่รักษาคำพูดปี66คุณก็ไม่รักษาคำพูดและสมัยเนี้ย การเป็นนักการเมืองกระล่อนปิ้นป้อนโกหกตอแหลหลอกลวงประชาชน นะมันจับง่าย เพราะทุกวันนี้เป็นโซเชียลมีเดีย คุณพูดทุกครั้งมันอยู่ใน YouTube นะมันอยู่ใน Facebook มันอยู่ในคลาวด์มันไม่สามารถลบออกไปได้ ดังนั้นสิ่งที่คุณพูดนั้นมันก็จะตามหลอกหลอนคุณเหมือนกับสวบางคน ที่เป็นสวะในสายตาของประชาชนปี64บอกว่า พรรคการเมืองใดรวบรวมเสียงข้างมากได้สวทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยกมือให้ แต่พอมาปี66ผ่านมาอีก2ปีไอ้สวคนเดิมแหกปาก พ่นน้ำลายผ่านทีวีพ่นน้ำลายผ่านเฟซบุ๊กพ่นน้ำลายผ่านรายการการเมืองว่า เราไม่สามารถที่จะโหวตให้นายพิธาได้เพราะนายพิธา นะแก้ไขมาตรา112นะครับดูนะครับ นะมันไม่ใช่หน้าที่ของมันในการที่ว่า จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเมื่อพรรคการเมืองไหนที่มาจากประชาชนเสียงข้างมากสว คุณก็ต้องยกมือให้เขาเพราะคุณก็เคยพูดและแหกปากอยู่ในรัฐสภา นะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่โกหกประชาชนไว้วันนี้ประชาชนเขารู้หมดหลักฐานมันชัด แก้มาตรา112ไหมแก้ นะเพื่อไทยก็แก้ แต่พอดูแล้วว่าจะไม่ได้เป็นนายกสวและพรรคสองลุงไม่ยกมือให้เปลี่ยนใหม่เป็นไม่แก้ ทำทุกอย่าง นะครับทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่าประชาชนถามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเข้าสู่อำนาจ หรือเปล่า ทำทุกอย่างเพื่อให้เจ้าของพรรคตัวจริงกลับจากต่างประเทศหลังจากหนีคดีไป17ปีหรือเปล่า นะกลับมาไม่ต้องติดคุกแลกเปลี่ยนกับนะก็การยอมตบัดสัตว์หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่พุ่งตรงไปยังพรรคเพื่อไทยแต่ผมยังเชื่อว่า พรรคเพื่อไทยนั้น ยังเป็นพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย นะครับยังเชื่ออยู่นะแต่ก็ไม่รู้ว่า จะเชื่อได้หรือไม่อย่างไรพี่น้องประชาชนก็ดูนะครับ การแสดงออกต่างๆนะครับในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล นะระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็น่าจะรู้ผลแล้ว เพราะเขาเริ่มประชุมกันแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว 10 โมงกว่า นะครับมันก็จะเป็นตัว วัดกันเลย พี่น้องประชาชนก็กำลังดูการ เขาเรียกอะไรชนความคิดกัน ประชันความคิดกันระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย สิ่งที่ตอบโต้กันวันนี้ในการจัดตั้งรัฐบาล นะ ในการเซ็น MOU หรือในการฉีก MOU เนี่ย ประชาชนก็จะดูไว้เลยแล้ว4 ปีข้างหน้าเดี๋ยวค่อยดูนะประชาชนจะสั่งสอนพรรคการเมืองที่โกหกหลอกลวงประชาชน นะ พรรคการเมืองที่โกหกประชาชนอีก4 ปีข้างหน้าจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเป็นสสอีกคอยดูครับ นะเราจะดูกันนะครับนะ คอยติดตามดูนะครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น พี่น้องประชาชนนะครับ นะครับนะเราก็ดูกันไปนะครับ คุณอมรรัตน์นะครับ นะสสก้าวไกล โพสต์ทาง Facebook นะครับว่าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยอยู่ในจุดที่ยากจะอธิบายแต่ต้องรักษาบรรยากาศเพื่อที่จะทำงานทางการเมืองต่อไปในอนาคต นะก็ว่ากันไป ดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ จะโหวตนายกและจะยกมือจะจัดตั้งรัฐบาลกับใครนะครับพี่น้องประชาชนต้องติดตามนะ ส่วนเรื่องสวนะครับใครถูกดำเนินคดีนะแจ้งพี่เดยินดีที่จะ ให้คำแนะนำที่ถูกต้องและเป็นไปตามกฎหมายแต่ผมเชื่อว่าการเข้าในตลาดนั้นไม่ใช่การบุกรุก เพราะเป็นสถานที่สาธารณะใครก็เข้าได้การติดป้ายติดอะไรต่างๆเป็นการแสดงทางการเมืองโดยสุจริตวิพากษ์วิจารณ์นะเจ้าของตลาดซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยผมว่าไม่ใช่การหมิ่นประมาทในความเห็นส่วนตัวด้วยความเคารพนะแล้วก็ฝากตำรวจนะครับ ดำเนินคดีกับ นะคนที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองระวังนะครับตรงไปตรงมานะครับ ถ้าท่านไม่ตรงไปตรงมาท่านจะโดน157ได้